ที่สนามโชนันเบลมาเร่นะครับก็อยู่ไม่
โยธินาริกาเลอร์รับหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายนะครับ
เป็นเกมในศึกฟุตบอลเจลีก 2019 นะครับ ที่บ้านของซัปโปโร
นะครับก็เป็นทางอาราโนะที่ได้เป็นกับซึกะให้มาที่ซูเกโนะ เกมที่แล้วนี่ฟอร์มฮอตจริงๆนะครับสำหรับซูเกโนะกาวะลองยิงไกลโอ้โห
โชนันเบลมาเร่นะครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำครับ
คนละช่องครับ ซูเกโนะ ซัปโปโรครับไปใหม่ที่ซูเกโนะ เตะมุมของเจ้าบ้านนะครับเตะมุม โชนันเปิดโด่งซูเกโนะชกออกไปบอลคืนไปซูเกโนะ อาราโนะให้เกือบโดนชกเหมือนกันนะครับ ตั้งเกมกันใหม่ซูเกโนะ ซูเกโนะ20 นาทีผ่านโอกาสยิงยังถือว่า ฟอร์มซูซูกิครับเปิดด้วยซ้ายไม่ขึ้นโดนดักแต่ว่าจริงๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้5คนนะ แต่ต้องเปลี่ยนภายใน3ครั้งดูครับอาราโนะให้มากลับไปตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่ทางซูเกโนะโดนโมสกัดมาได้และนาโอกิยิงลูกตรงตัวกับทางซูเกโนะ นี่เพื่อที่จะให้มีช่องนะครับในจังหวะ นี่คือจุดเด่นนะครับซูเกโนะ ซูเกโนะเปิดเข้ามาลูกนี้นาโอกิโอ้โหยิงชนเสาไม่มีตัว
ซูเกโนะนี่ไม่ทันแล้วนะครับ
ให้ซูเกโนะ
โอโนะครับ
ซูเกทานากะคืนกลับไปซูเกโนะ ซัปโปโร เติมความสดเข้ามาถึง4ตัวโผล่มาอีกคืนกลับไปซูเกโนะ กลับไปตั้งกันใหม่ที่ซูเกโนะ บาลาดะยิงลูกนี้โอ้โหโดนปัดทิ้งออกไปได้
ครับแต่งบอลแล้วซัดด้วยขวาครับแม่ดีแล้วนะครับแต่ซูเกโนะยังไม่หลงทางนะครับไปครับดูจังหวะนี้จะเสียบเสาแล้วนะครับปลายมือหนักลงมานะครับแล้วก็ได้โอกาสลุ้นหลายครั้ง
คาชิมะไปแล้วเนี่ยได้พักเต็มๆ2วันนะครับสำหรับทาง เปิดเข้ามาชกเอาไว้ เคยเปิดแม่นๆตอนนี้นี่พอโดนกดดันมากๆนี่ก็เกินไป ซูเกโนะ
ยังมีปฏิกิริยาไวครับ
ซูเกโนะ เปิดลูกนี้ลึกเกินไปครับเข้ามือของทางซูเกโนะมิยาสวะคืนซูเกโนะ ซูเกโนะ ได้อีกทีหนึ่งซากะยิงโอ้โห ซูเกโนะนะครับ
ยิงของเคซิเกะซากะครับวางเท้ายิงดีแล้วนะครับแต่